พลังงานของบุญคืออะไร พลังงานของบุญ หมายถึง ผลกระทบที่เกิดจากการทำความดี หรือการทำบุญต่อจิตใจและชีวิตของเรา นี่คือบางประการที่พลังงานของบุญส่งผล ข้อ หนึ่ง ความสงบในจิตใจ การทำบุญทำให้เรารู้สึกสงบและเป็นสุขใจ ซึ่งเป็นพลังงานบวกที่ช่วยลดความเครียดและความกังวล ข้อ สอง ความเมตตาและความเห็นใจ พลังงานของบุญส่งเสริมให้เรามีจิตใจที่เมตตาและเห็นใจต่อผู้อื่น ซึ่งสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม ข้อ สาม การสร้างความสำเร็จ ความเชื่อในเรื่องกรรมบอกว่าการทำบุญจะส่งผลให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นในด้านต่างๆ เช่น การงาน ความสำเร็จ และความมั่นคง ข้อ สี่ การเสริมสร้างบุคลิกภาพ การทำบุญทำให้เรามีคุณธรรมและมีคุณค่าทางจริยธรรมที่ดี เช่น ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ และความกรุณา ข้อ ห้า การเพิ่มพลังชีวิต การทำบุญมักจะช่วยเพิ่มพลังและกำลังใจในการดำเนินชีวิต ทำให้เรามีความหวังและความเชื่อมั่นในอนาคต ข้อ หก การส่งต่อพลังงานบวก เมื่อเราทำบุญเราส่งพลังงานบวกออกไปสู่โลกและคนรอบข้าง ซึ่งเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นและเป็นสุขมากขึ้น พลังงานของบุญจึงเป็นพลังงานที่ช่วยเสริมสร้างความดีและความสุขในชีวิตของเราและผู้อื่น